สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายไปนานเลยนะคะนานหรือเปล่าประมาณ สองสาม วันได้นะคะพอดีติดภารกิจสำคัญนะคะก็เลยไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะแล้วก็มาทำคอนเทนต์นะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้รับสาระความรู้ดีๆมุมมองหลากหลายมิติที่จะนำพาทุกคนเข้าไปเจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเทศจีนนะคะเอาละวันนี้เราก็มีหัวข้อที่จะมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้อีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจเลยนะคะก็คือว่าทำไมคนจีนถึงค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ต่างคนต่างอยู่หัวข้อนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะก่อนที่จะไปฟังหัวข้อดีๆเรื่องราวดีๆนั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะอยากจะมีคำถามถามทุกคนนะคะว่าทุกคนเคยไหมเวลามาอยู่ที่จีนอาจจะมาเรียนหรือมาทำงานนะเราอาจจะสังเกตเห็นว่าคนจีนเนี่ยเวลาพวกเขาทะเลาะกันเนี่ยเขาก็จะทะเลาะทะเลาะด่ากันอยู่สองคนเนี่ยคนอื่นที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่สนใจไม่เข้ามาช่วยหรือไม่เข้ามาคุยหรือมาถามว่าเอ้ยเป็นอะไรไม่มีใครสนใจใครมีครั้งหนึ่งนะคะเมื่อห้าปีที่แล้วป้ากับคุณลุงเนี่ยเขาเขาขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็รู้สึกว่าจะถูกชนแล้วไอ้คนชนน่ะมันก็ขับหนีไปละแต่ทุกคนเชื่อไหมว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นเยอะมากแต่ไม่มีใครเข้าไปช่วยไม่มีใครเข้าไปช่วยยกรถไม่มีใครเข้าไปช่วยพยุงเลยตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแปลกเขาเป็นคุณลุงคุณป้าแต่ทำไมไม่มีใครแบบว่าเข้าไปช่วยเขาเลยก็เลยถามเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยเขาได้ไหมเพื่อนบอกเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งเดี๋ยวปัญหามันจะมาอยู่ที่ที่เราแล้วตอนนั้นเราก็งงว่าอ้าวทำไมถ้าเป็นอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยโอ้ทุกคนก็ต่างแบบเอ้ยลุมเข้าไปช่วยแล้วเป็นยังไงบ้างคะแต่ที่จีนไม่ใช่ไม่มีใครสนใจทุกคนก็เดินหนีไปทุกคนทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นคือแบบงงมากนะแต่วันนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมคนจีนถึงไม่สนใจต่างคนต่างอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะข้อแรกเลยนะคะก็คือในช่วงยุคปฏิวัติวัฒนธรรมนั้นนะทำให้คนจีนกลายเป็นคนปิดตัวปิดตัวเองลงเพราะอะไรนะเนื่องจากว่าช่วงนั้นถ้าเราได้ย้อนกลับไปนั้นได้ไปอ่านประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประเทศจีนในช่วงของยุคปฏิวัติวัฒนธรรมนะคะมันเป็นยุคที่กวาดล้างคนที่มีความคิดเห็นต่างคนที่มีความเห็นต่างในยุคนั้นในช่วงนั้นก็คือจะต้องถูกนำตัวไปประหารหรือถูกทำโทษทุกคนเชื่อไหมว่าในยุคนั้นเนี่ยสปายเนี่ยมีทุกหย่อมย่าแม้กระทั่งในครอบครัวของเราเองแม้กระทั่งลูกของเราเองลูกของเราในบางครอบครัวก็ฟ้องเราเอาเราไปฟ้องถ้าเรามีคำพูดอะไรต่างๆที่มันไม่เข้าท่ามันมีคำพูดอะไรต่างๆที่เป็นปฏิปักษ์กับคอมมิวนิสต์เราก็จะถูกคุมตัวไปไปลงโทษลูกเราก็จะเอาเรื่องราวที่เราพูดหรือแสดงความคิดเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยไปบอกกับทางรัฐแล้วทางรัฐเนี่ยก็จะมาจับตัวพ่อหรือแม่เขาเนี่ยไปลงโทษไปประหารชีวิตเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในยุคนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนการแสดงออกทางความคิดการพูดหรือการไปช่วยเหลือไปให้ความช่วยเหลืออะไรใครก็ตามแต่ที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนหรือเป็นอะไรมาก่อนมันก็คือเป็นการนำภัยพิบัติมาสู่ตัวเองอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นคนจีนก็เลยเลือกที่จะไม่ช่วยไม่พูดไม่สนใจไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้นเอาตัวรอดของตัวเองเพียงอย่างเดียวก็พอแล้วนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ในยุคนั้นเนี่ยคนจีนเนี่ยปิดตัวเองไม่พูดไม่อะไรไม่สุงสิงกับใครทุกคนเงียบหมดเหตุผลที่สองก็คือการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยอาจจะทำให้เราพูดได้ง่ายว่าเป็นแพะรับบาปหมายความว่ายังไงเวลาเราเข้าไปช่วยเหลือ คุณตาคุณยายที่เราคิดว่าโอ๊ยน่าสงสารจังเลยนะล้มหรือรถล้มหรือเดินล้มอะไรแบบนี้นะแต่ปรากฏว่ามันมีข่าวนะทุกคนที่มีวัยรุ่นนะคะเห็นใจคุณลุงคุณป้าที่แบบว่ารถล้มหรือประสบอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยเขาก็มีน้ำใจพาคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่สุดท้ายจุดจบของความดีงามนั้นจุดจบของการให้ความช่วยเหลือนั้นกลายเป็นว่าคุณลุงคุณป้านั้นเป็นคนบอกว่าเนี่ยแหละคนที่ชนฉันนี่แหละคนที่ทำร้ายร่างกายฉันและมันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามองว่าเฮ้ยในเมื่อเขามีน้ำใจแล้วทำไมผลลัพธ์ที่เขาได้รับกลับมามันคือการที่เขาเนี่ยถูกหลอกแล้วก็ถูกทำให้ต้องเสียเงินถูกทำให้แบบโดนคำกล่าวหาต่างๆนะคะนี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้คนจีนรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะฉันไม่ช่วยเหลือดีกว่าถ้าอย่างนั้นฉันไปดีกว่าถ้าอย่างนั้นฉันไม่แคร์เลยน่าจะดีกว่ามันจะทำให้ชีวิตฉันอ่ะสงบสุขมากยิ่งขึ้นแต่พูดได้ว่าปัจจุบันนี้วัยรุ่นหนุ่มสาวที่เออเขาเรียกว่า open มากยิ่งขึ้นแต่ถ้าพูดถึงในสิบปีที่แล้วอะไม่ใช่แบบนี้ต่อมาข้อที่สามก็คือระบบของประเทศจีนเนี่ยจะเป็นระบบที่รัฐจะเป็นคนจัดการทุกอย่างประชาชนไม่ต้องเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เกิดเรื่องเหตุฉุกเฉินขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการรถชนกันหรือมีการทะเลาะกันอย่างใหญ่หลวงมีการตบตีกันเนี่ย ก็โทรแจ้งรัฐไม่ต้องเข้าไปยุ่งไม่ต้องเข้าไปก้าวก่ายเขามองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นหน้าที่ของรัฐไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่แบบเขามีเหตุการณ์ที่รุนแรงต่อกันเนี่ยคนจีนจะไม่เข้าไปช่วยเลย คือจำได้เลยว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แบบว่าเรางงมากๆเลยทุกคนคือตอนนั้นเนี่ยนั่งเครื่องบินกลับนะคะไปที่ประเทศไทยแล้วสายการบินนั้นนะก็คือเป็นสายการบินของคนจีนก็จะมีคนจีนเอ่อทั้งลำเลยยกลำเลยนะคะพวกเขาก็ไปเที่ยวที่ประเทศไทยเหมือนกัน แล้วในช่วงที่เครื่องบินจอดแล้วนะคะเครื่องบินคือลงถึงประเทศไทยแล้วถึงกรุงเทพแล้วแล้วก็ในระหว่างที่เรากำลังรอไอ้ตัวเครื่องที่เราจะเข้าไปสู่สนามบินนะคะ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเด็กร้องไห้เสียงดังแบบร้องไห้โวยวายแบบเสียงดังมากทุกคนคือในเครื่องบินตอนนั้นอ่ะคือมันนิ่งแล้วไงคะคือมันเงียบมากแต่ว่าตอนนั้นคือเราได้ยินเสียงแบบเสียงเด็กร้องไห้แบบเสียงดังมากแบบเหมือนแบบแก้วหูจะแตกแต่แม่ของเด็กอ่ะไม่ยอมที่จะไปโอบไปปลอบเด็กให้บอกให้เด็กเงียบเขาบอกเลยตอนนั้นว่าไม่เป็นไรก็ให้เขาร้องไปเขาอยากร้องก็ให้เขาร้องไปพูดแบบเนี้ยแล้วไม่สนใจว่าคนบนเครื่องที่มีสองสามร้อยคนเนี่ยมานั่งฟังเสียงลูกของเขาอะร้องไห้ในตอนนั้นเราก็คิดในใจว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมทำไมเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราเราเหมือนกับแบบว่าสภาพจิตใจเราคือตอนนั้นเราก็จะไม่ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็อยากออกจากเครื่องเต็มเต็มทนละ แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าเด็กอะร้องไห้อยู่ประมาณยี่สิบนาทีไม่มีใครว่าอะไรเลยคนจีนแบบนิ่งเฉยมากจนโอ้รู้สึกว่าเราเราก็จะไม่ไหวแล้วจนเราเองนี่แหละค่ะในฐานะที่เราเป็นต่างชาติอะอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวอะเราเราต้องปกป้องขอบเขตของตัวเองอะเราต้องพูดอะไรบางอย่างเราก็เลยบอกว่าเออรบกวนกรุณาแบบว่าไปปลอบด้วยนะคะเพราะว่ามันรบกวนคนอื่นมากๆเลยแม่ก็ถึงไปปลอบเด็ก ซึ่งในบนเครื่องบินเนี่ยแล้วคุณอะอยู่ที่เมืองไทย มันไม่มีรัฐอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวมันไม่มีรัฐเข้ามาช่วยอยู่แล้วคุณต้องจัดการกันเองในตอนนั้นเพื่อทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นใช่ไหมแต่คนจีนไม่คนจีนคือปล่อยแล้วก็มองว่าเอ้ยถ้าไม่จัดการไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสถานการณ์มันก็สงบเองเขาคิดแบบนั้นเขาจะไม่เข้าไปยุ่งเขาจะไม่เข้าไปแทรกแซงคือตอนนั้นนี่มีความรู้สึกว่าโอ้ my god คือแบบงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนจีนแบบมาถึงจุดนี้แล้วจริงๆเหรอเนี่ยค่ะก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่า อีกอย่างหนึ่งคือก็มองว่าเขามีความอดทนสูงมากนะซึ่งคนไทยเราก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะขนาดนี้ที่จะอดทนกับกับสิ่งเหล่านี้ได้ขนาดนี้นะคะแล้วอีกเรื่องนึงทุกคนแบบล่าสุดเลยเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือนอนนอนอยู่แล้วข้างล่างคอนโดมีคนทะเลาะกันเสียงดังมากเสียงดังจนได้ยินแล้วตื่นเลยและเราเองก็เชื่อว่าทุกคนในคอนโดเนี่ยก็จะได้ยินเหมือนกันเพราะมันเสียงดังมากแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าเขาทะเลาะกันอยู่นานมากไม่มีใครไปห้ามปรามเลยแม้กระทั่งยามรปภที่อยู่ข้างล่างคอนโดเขาก็ไม่ไปห้ามก็ปล่อยให้ทะเลาะกันเสียงดังอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วเราในฐานะต่างชาติทุกคนเอาอีกแล้วค่ะเราก็แบบไม่สนใจค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องไปทำงานตอนเช้าแล้วเรานอนไม่หลับอ่ะเราต้องนอนแล้วอ่ะแต่เรานอนไม่หลับเราก็เลยเปิดหน้าต่างออกไปแล้วเราก็เลยบอกว่าเออกรุณาเบาเสียงด้วยนะคะเสียงดังมากแล้วหลังจากนั้นพวกเขาถึงหยุด การที่มีคนไปบอกอะไรแบบนี้ให้เขารับรู้ว่ามันเสียงดังอ่ะเขาก็หยุดได้นะทุกคนแต่คนจีนเลือกที่จะไม่ทำเนี่ยคือเป็นสิ่งที่แบบว่าเราเรางงมากเราสงสัยมากเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอย่างเช่นเหตุการณ์บนเครื่องบินแล้วก็เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะเราก็แค่ไปบอกเขาดีๆไม่ได้ไปด่าเขานะเขาก็หยุดแล้วอะแต่คนจีนไม่ไม่เลือกที่จะทำแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่า งงมากและเหตุผลที่สี่นะคะก็คือว่าอย่างที่เรารู้กันนะคะก็คือการแข่งขันที่ประเทศจีนเนี่ยมีความแข่งขันที่รุนแรงมากเพราะฉะนั้นคนจีนก็จะรู้สึกว่าฉันสนใจแค่ตัวฉันเองดีกว่าฉันเอาตัวรอดตัวฉันเองอ่ะก็พอแล้วฉันทำไมฉันต้องไปสนใจเรื่องของคนอื่นใครจะเป็นตายร้ายดีไงไม่สนใจเพราะว่าฉันเองฉันก็เหนื่อยมามากแล้วทำงานเหนื่อยแล้วทำไมฉันต้องไปสนใจคนอื่นถ้าเรามาที่ประเทศจีนแล้วเราขึ้นรถไฟฟ้านะต่างคนต่างอยู่มากๆเลยก็คือเล่นโทรศัพท์ไม่มีใครสนใจใครเลยนะใครจะเสียงดังใครจะด่ากันใครจะร้องเพลงอะไรไม่มีใครสนใจใครใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน แล้วถ้าถามว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราจะไปทำงานที่จีนเราจะไปเรียนที่จีนแล้วคนจีนจะมีน้ำใจช่วยเหลือเราหรือเปล่าในยามที่เราตกทุกข์ได้ยาก อืมอย่างที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะการที่เราจะเจอคนที่ช่วยเหลือเราเหมือนคนไทยอ่ะคิดว่าน่าจะยากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ปลูกฝังเข้ามาหลายสิบปีการที่จะให้เขามาเปลี่ยนในช่วงระยะเวลา สี่ห้า ปีนั้นนะเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนไทยที่ไปทำงานที่จีนไปเรียนที่จีนอันดับแรกเลยเราต้องช่วยเหลือตัวเอง เพราะว่าคนจีนอาจจะไม่ได้ยื่นมือมาช่วยเหลือเรามากมายอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็มองว่าเขาจะต้องเอาตัวรอดของตัวเขาเองก่อนวันนี้นะคะเราก็ได้รู้กันแล้วนะว่าทำไมเหตุผลอะไรที่ทำไมหลายคนอาจจะมองมาว่าทำไมคนจีนเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจเฉยเมยนะคะต่างคนต่างอยู่ อันดับแรกเลยนะคะมันมีที่มาจากประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนาน หลายสิบปีนะคะเกี่ยวกับในช่วงของยุคปฏิวัติวัฒนธรรมที่ทำให้คนจีนนั้นปิดตัวเองแล้วก็ระแวดระวังไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับคนอื่นเพราะคิดว่าอาจจะนำภัยมาสู่ตัวเองนะคะอันที่สองนะคะก็คือการเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นอาจจะมีปัญหาตามมาเช่นไปช่วยเหลือเขาแต่ปรากฏว่ากลายเป็นแพะรับบาปในเรื่องราวนั้นๆกลายเป็นว่าต้องไปเสียเงินจ่ายให้เขาทั้งนั้นที่เราไปช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นคนจีนก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะไม่ช่วยเหลือเลยนะต่อมาอันที่สามนะคะ รัฐเป็นคนจัดการแล้วก็ควบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรไม่ต้องจัดการฉันจัดการเองรัฐต้องเข้าไปยุ่งเองอย่างเช่นเวลามีรถชนกันนะทุกคน ห้ามหนีไปไหนต้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็รอตำรวจมา ถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่แบบชนเล็กๆน้อยๆก็จะไม่ไปไหนก็จะอยู่อย่างนั้นบางทีเราอะเราเห็นนะมันชนแบบแค่แบบว่าขูดขีดกันเล็กน้อยถ้าเป็นที่ไทยเราก็เออเออไม่เป็นไรหรอกเออไปเถอะไปเถอะแต่นี่ไม่นะเล็กๆน้อยๆก็จอดอยู่อย่างนั้นอะรออยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นบางทีนะทุกคนเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบบางทีรัฐยังไม่มาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาไม่ทันคนนั้นก็อาจจะเกิดการเสียชีวิตไปก่อนก็ได้ก็เป็นเหมือนกันนะแต่คนจีนก็ก็ไม่สนใจ ก็ไม่เมื่อก่อนนะมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้คือบางทีเราคือในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบซึ่งซึ่งหน้านะบางทีมันอาจจะต้องแบบว่าไปช่วยนะวินาทีนั้นเลย อย่างเช่นมีแบบว่าผู้ชายทำร้ายผู้หญิงทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะตอนนั้นเลยแทงอย่างนั้นนะแล้วเราไม่สนใจเลยอย่างเงี้ยผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะเสียชีวิตได้ แต่ถ้าเราบอกเอ้ยไม่ใช่เรื่องของเรารอรอเจ้าหน้าที่รัฐรอตำรวจมาดีกว่า ผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้มันก็อาจจะเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะอันดับสุดท้ายเลยนะคะก็คือว่าการแข่งขันที่สูงลิบลิ่วเลยนะคะทำให้คนจีนมีความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องไปช่วยเหลือคนอื่นมากมายเพราะว่าตัวฉันเองก็ยังจะเอาไม่รอดเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปขอน้ำใจจากคนจีนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะคิดว่าน่าจะยากอยู่พอสมควร แต่ว่าสำหรับคนดีๆนะคนที่มีน้ำใจก็มีเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยก็คือถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะทุกคนเอาละวันนี้สำหรับในหัวข้อคำถามที่ว่าทำไมคนจีนถึงเป็นคนที่ต่างคนต่างอยู่ มันมีที่มาแล้วก็มีเหตุผลอะไร วันนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย